คุณเคยเจอช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันมืดมิดไปหมดไหม เหมือน Viktor Frankl ที่ต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายในค่ายกักกันนาซี ผมอยากเล่าเรื่องจากหนังสือ Man's Search for Meaning ที่เปลี่ยนมุมมองผมไปตลอดกาล แฟรงเคิลบอกว่า ถึงแม้เราจะถูกพรากทุกสิ่งไปจากชีวิตได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้เลย คืออิสระในการเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์นั้น ลองนึกภาพตามนะ คุณกำลังเจอปัญหาหนักหน่วง อาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องงานที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ แฟรงเคิลบอกว่าในสถานการณ์แบบนั้นแหละ ที่เราต้องถามตัวเองว่า อะไรคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราในตอนนี้ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นทันทีที่อ่านหนังสือเล่มนี้ แต่สิ่งที่มันให้คือเข็มทิศที่ชี้ให้เราเห็นว่า แม้ในความเจ็บปวดที่สุด เราก็ยังสามารถค้นหาความหมายและคุณค่าให้ชีวิตได้ มีคนเคยถามแฟรงเคิลว่า คุณหมอคิดว่าอะไรคือความหมายของชีวิตผม แฟรงเคิลตอบกลับไปว่า ผมไม่รู้ และผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนคุณได้ คนต่างหากที่เป็นคนเดียวที่ตอบคำถามนี้ได้ ความหมายของชีวิตอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เสมอไป อาจจะเป็นการดูแลคนที่คุณรัก การทำงานที่คุณเชื่อมั่น หรือการสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนิดหน่อย สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้คือ ความสุขไม่ได้มาจากการหลีกหนีความทุกข์ แต่มาจากการเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญและค้นหาความหมายในทุกๆ เรื่องที่เราทำ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันยากเกินไป ลองอ่าน Man's Search for Meaning ดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณมองเห็นทางออกในความมืดมิด แล้วความหมายของการมีชีวิตอยู่ของคุณคืออะไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ บางทีการได้แชร์ความคิดเห็น อาจจะช่วยให้เราค้นพบอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับ